สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสี่ยโป้บุกถามธนาธรกลัวอะไรทำไมไม่นำหน้าอย่าทำให้ประชาชนแตกแยกเมื่อเวลา 0:10 น.วันที่ 20 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณหน้าสน.สำราญราษฎร์หลังมีการคุมตัวนายบารมีชัยรัตน์เลขาธิการสมัชชาคนจนผู้ต้องหาลำดับที่ 18 มาสอบปากคำหลังร่วมม็อบเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมต่อมานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าและนางสาวพนิกาวานิชได้เดินทางมาเพื่อขอพบนายบารมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตจึงมีการนั่งพูดคุยร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมารอให้กำลังใจกลุ่มแกนนำผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลาประมาณ 23 นาฬิกาวันที่ 19 สิงหาคมนายอภิรักษ์ ชัชอานนท์หรือเสี่ยโป้เดินทางมาที่สน.สำราญราษฎร์เพื่อจะเข้าพูดคุยกับนายธนาธรโดยระบุว่าตนจะมาพูดคุยหาทางออกเพื่อไม่ให้ประชาชนฆ่ากันเองเพราะประชาชนออกมาสมมุติถ้ามีเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมาคนที่ตายคือใครประชาชนนักศึกษาอนาคตของชาติทั้งนั้นทำไมท่านถึงไม่นำหน้าเพราะกลัวอะไรหรือเปล่าเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เหมือนเขาเราแค่ต้องการมาถามไม่ได้ต้องการมาหาเรื่องเรามาแค่คนเดียวเรามาพูดในมุมว่าเราไม่ควรที่จะทำให้ประชาชนแตกแยกกันเองเพราะวันนี้ในโซเชียลมีการพูดถึงสิ่งที่เรารักทุกคนเสี่ยโป้กล่าวผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าขณะที่เสี่ยโป้จะเดินไปหานายธนาธรแต่ยังไม่ทันได้มีการพูดคุยอะไรกันนายธนาธรได้เดินออกมาก่อนเสี่ยโป้จึงเดินออกจากสน.สำราญราษฎร์และกลับไปทันทีผู้สื่อข่าวสอบถามนายธนาธรว่าเสี่ยโป้ต้องการมาพูดคุยในประเด็นใดนายธนาธรกล่าวว่าไม่ทราบและที่ตนเดินออกมาเพราะพรุ่งนี้มีภารกิจในช่วงเช้าส่วนที่เดินออกมาในค่ำคืนนี้เพียงเพราะต้องการพบและให้กำลังใจนายบารมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตเมื่อถามถึงกรณีที่มีคนมองว่าอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของนักศึกษานายธนาธรกล่าวว่าในการจัดกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตยต่างๆตนก็ได้ไปปรากฏตัวก่อนหน้านี้มาตลอดแต่พอมีสถานะทางการเมืองการไปปรากฏตัวต่างๆต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะเกรงว่าจะทำให้เป็นโทษมากกว่าคุณกับการเคลื่อนไหวของนักศึกษาแต่เจตนาที่แท้จริงแล้วคืออยากให้การเคลื่อนไหวของนักศึกษาของคนรุ่นใหม่เติบโตและงอกงามด้วยตัวเองจะเป็นพลังที่เข้มแข็งกว่าขอชื่นชมการออกมาต่อสู้เรียกร้องสังคมที่ดีกว่าด้วยกันตนเชื่อว่าครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยที่ยั่งยืนให้กับประเทศในระยะยาวขอให้กำลังใจทุกคนขอบคุณในความกล้าหาญของทุกคนนายธนาธรกล่าวเมื่อถามถึงกรณีหมอวรงค์เปิดกลุ่มไทยภักดีและมีการกล่าวพาดพิงรวมถึงบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของเยาวชนนายธนาธรกล่าวว่าเราไม่กลัวอะไรเราบริสุทธิ์ใจกรณีของหมอวรงค์ตนไม่ได้ตามไม่รู้ว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรยืนยันว่าถ้าจะมาพูดเรื่องเดิมๆเรื่องชังชาติตนยืนยันอีกครั้งว่าการชังรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจจากการรัฐประหารเมื่อปี 2557 กับการชังชาติมันคนละเรื่องกัน จุดยืนของผมที่แสดงออกในสังคมตั้งแต่เริ่มการทำงานการเมืองมา 2 ปี ชัดเจนว่าผมปฏิเสธการสืบทอดอำนาจ ต่อต้านรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากการทำรัฐประหาร ผมเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน เรียกร้องประชาธิปไตย เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผมเรียกร้องไม่เท่ากับชังชาติ การต่อสู้กับรัฐบาลที่เป็นเผด็จการไม่เท่ากับการเกลียดประเทศแน่นอน กลับกันเรามาทำงานการเมืองตรงนี้ เพราะเรารู้สึกรักและห่วงใยอนาคตของประเทศ อนาคตของคนรุ่นต่อไป ไม่งั้นเราไม่มาทำงานตรงนี้ นายธนาธรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ